สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่เล็กจะมาคุยกันเรื่องถั่วงอกนะคะ จริงๆแล้วพี่เล็กทำคลิปเกี่ยวกับถั่วงอกนะคะ ไว้หลายคลิปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพาะถั่วงอกนะคะ ในเวลา สองสาม วันเพาะถั่วงอกเองนะคะ หรือการเก็บถั่วงอกไว้ให้กินจริงๆพี่เล็กก็เคยทำคลิปไปแล้วนะคะ เก็บผักเก็บอะไรให้นานๆ เก็บกล้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่เล็กเคยทำคลิปไปแล้ว เคล็ดลับเก็บเต้าหู้อะไรพี่เล็กก็ทำเคยทำให้ดูไว้แล้วนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะ พี่เล็กจะมาคุยกันถึงเรื่องวิธีนะคะ เก็บถั่วงอกนะคะ ให้สดกรอบนะคะ ไม่ดำนะคะ ไม่ช้ำ ทานได้นานๆเลยค่ะ ถามว่าทำไมถึงต้องถั่วงอกด้วย ถั่วงอกก็จะมีเอ่อเป็นเอ่อพืชนะคะ ง่ายๆค่ะ เป็นผักง่ายๆที่เราสามารถทานได้เกือบทุกวันเลยนะคะ ง่ายๆ แล้วก็ราคาถูกนะคะ ทำอาหารได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวหรือว่ามาผัดถั่วงอกนะคะ กับผักหรือว่ากับเห็ดนะคะ ใส่เห็ดใส่เต้าหู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นอาหารพื้นๆที่สามารถกินกันได้เรื่อยๆทุกวันนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพงทำง่ายด้วยค่ะ เพาะก็ง่ายนะคะ ถั่วงอกนะคะ ถือเป็นหนึ่งในวัตถุดิบติดครัวติดตู้เย็น เพราะถั่วงอกนั้นนะคะ สามารถนำไปประกอบอาหารได้หลากหลายเมนู ทั้งทำสลัดนะคะ ผัด แต่ปัญหาหนึ่งที่พบเมื่อซื้อถั่วงอกนะคะ หรือว่าเพาะถั่วงอกออกมาแล้วนะคะ ยังไม่สะดวกทำอาหารในทันที นั่นก็คือถั่วงอกจะเริ่มดำนะคะ เหี่ยว เน่า ไม่สด ไม่น่ารับประทานนะคะ เหมือนตอนนะคะ ที่ซื้อมาใหม่ๆ หรือว่าเพาะใหม่ๆมาแล้วนะคะ อาจจะมีวิธีอะไรบ้างนะ ที่จะทำให้ถั่วงอกอยู่ได้นานยิ่งขึ้น เรามีนะคะ เดี๋ยวพี่เล็กจะมาทริคนะคะ เอ่อ มาฝากกันเลยนะคะ ว่าต้องทำยังไงนะคะ หนึ่งค่ะ เก็บไว้ในถุงพลาสติกที่มีอากาศถ่ายเทได้นะคะ ไม่ควรมัดถุงไว้แน่นๆ แล้วก็ไม่ได้ค่ะนะคะ ต้องมีอากาศถ่ายเท อาจจะเจาะรูหรือว่าอาจจะผูกถุงหลวมๆไว้ก็ได้ให้อากาศถ่ายเทได้นะคะ จากนั้นมัดถุงนะคะ ให้ถุงมีลักษณะพองด้วยอากาศนะคะ พองๆเหมือนเวลาแม่ค้ามัดแกงค่ะ ต้องมีอากาศอยู่ในนั้นด้วยนะคะ วิธีนี้ค่ะ สามารถเก็บถั่วงอกให้สดได้ประมาณ สามถึงสี่ วันนะคะ ให้มีฟองอากาศอย่าไป อัดแน่นๆในถุงเหี่ยวๆ มันจะอัดกันแน่นแล้วมันจะไม่ได้ มันจะไม่สดใหม่นะคะ สองค่ะ เก็บไว้ในภาชนะหรือถุงพลาสติกที่คลุมด้วยทิชชู่ค่ะ วิธีการคือให้ใส่ถั่วงอกลงไปในทิชชู่แล้วปิดด้วยนะคะทิชชู่ จากนั้นใส่ถั่วงอกลงไปด้านบนก่อนจะคลุมด้วยทิชชู่ประมาณสองชั้นนะคะ วิธีนี้สามารถเก็บถั่วงอกได้ประมาณห้าวันค่ะ แต่อาจจะมีถั่วงอกบางส่วนเริ่มเละนะคะ วิธีนี้นะคะ โดยใช้กระดาษทิชชู่ช่วยนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อสามค่ะ วิธีการแช่ค่ะ เริ่มต้นจากเด็ดส่วนเปลือกนะคะ สีดำส่วนที่ไม่สดของถั่วงอกทิ้งไปก่อนค่ะ จากนั้นนำถั่วงอกเปลี่ยนไปใส่ในภาชนะขนาดใหญ่ที่มีฝาปิดนะคะ เทน้ำลงไว้ในภาชนะนั้น เพื่อแช่ถั่วงอกไม่ต้องใช้น้ำเย็นนะคะ ปิดฝาภาชนะนั้นแล้วนำไปแช่ตู้เย็นค่ะ แต่ถ้ายังไม่นำถั่วงอกมาประกอบอาหาร ก็ให้เปลี่ยนน้ำทิ้งจากภาชนะทุกๆวัน หรือถ้าลืมจะเป็นสองวันครั้งก็ได้นะคะ วิธีนี้นะคะ นอกจากจะทำให้ถั่วงอกสดแล้ว ยังทำให้ถั่วงอกกรอบด้วย และยังสามารถอยู่ได้นานถึง เจ็ด วัน วิธีนี้จะเก็บได้นานที่สุดเลยนะคะ หรืออาจจะนานกว่านั้นได้นะคะ วิธีนี้ก็จะเก็บได้ดีที่สุดคือวิธีที่สามนะคะ ลองทำ แต่ว่าถ้าดีที่สุดนะคะ เราเพาะมาไม่ต้องเพาะมาก พี่เล็กเคย เคยย้อนดูคลิปของพี่เล็กได้นะคะ คลิปเก่าพี่เล็กเคยบอกว่า เวลาเราเพาะถั่วงอกนะคะ ก็ถ้าเราพอกินนะ ไม่ใช่ครอบครัวใหญ่ก็อาจจะสักถ้วยหนึ่งค่ะ แล้วก็ทำให้หมดเลยก็ได้ดี อย่างนั้นจะดีที่สุดนะคะ แล้วก็เพาะใหม่มากินจะดีที่สุดเลยนะคะ ก็จะสะดวกไม่ต้องมาเสียเวลาเก็บนะคะ ถ้าครอบครัวใหญ่หน่อยก็เพาะเอามาสัก ชามถ้วยหรือถ้วยใหญ่ๆหน่อยก็ได้ค่ะ แล้วก็ทานให้หมดเลย อันนั้นจะดีที่สุด มันจะได้ไม่ต้องมานั่งเก็บ แต่ถ้ามันเผื่อเหลืออะไรก็จะมีวิธีเก็บนะคะ ที่พี่เล็กบอกจะมีสามวิธีที่บอกค่ะ หนึ่ง สอง สาม ลองเอ่อเข้าไปฟังซ้ำดูก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวลองทำตามดูนะคะ ก็จะได้เก็บได้นาน วิธีนี้อาจจะเอ่อ เก็บผักชนิดอื่นได้ด้วยนะคะ ไม่เฉพาะถั่วงอกอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวลองทำตามดูเลยนะคะ โอเคค่ะ ไว้คลิปนี้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ทุกวันนี้พี่เล็กจะทำคลิปนะคะ ลง YouTube ทุกวันค่ะ ไม่เว้นวันนะคะ วันละสามคลิปค่ะ คลิปแรกจะลงตอนช่วงเช้านะคะ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ คลิปที่สองจะลงตอนบ่ายๆนะคะ ประมาณบ่ายสามโมงสิบห้าค่ะ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ คลิปที่สามจะลงตอนหัวค่ำนะคะ เกือบเกือบสองทุ่มค่ะ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์สามารถนำไปแชร์ หรือว่าแบ่งปันให้เพื่อนๆ และก็คนที่คุณรักได้นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เล็กในการทำคลิปดีๆได้ทุกวันด้วยการกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยค่ะ ติดต่อพี่เล็กได้สี่ช่องทางนะคะ พี่เล็กได้ให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Instragram ไอ จี Twitter หรือเข้ามาคุยกันใน LINE ได้ค่ะ พี่เล็กจะเป็น LINE แอดนะคะ มีแอดด้วยค่ะ เอส พี แปดแปดแปด นะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code นะคะ พี่เล็กให้ไว้นะคะ มุมขวามือด้านล่างนะคะ สแกน คิว อาร์ Code นะคะ แล้วเข้ามาคุยเข้ามาสอบถามข้อมูลต่างๆได้ค่ะ หรือจะเข้ามาส่งสติกเกอร์แล้วก็เข้ามาคุยอะไรกันได้นะคะ พี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาคุยแล้วมาสอบตอบคำถามทันทีเลยค่ะ หรือจะฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะคะ จะถามข้อมูลต่างๆ อะไรก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ พี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาตอบทันทีเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ แอท เอส พี แปดแปดแปด นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา คิว อาร์ Code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลย สำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ